สารเคมีนะครับพิจารณาต่อไปนี้ลูกนะครับนะอันนี้ให้สมการมายังไม่ต้องดุลลูกนะครับถ้าคอปเปอร์คาร์บอเนตทำปฏิกิริยาพอดีกับโซเดียมไซยาไนด์จุดหกโมลจะมีคอปเปอร์ไซยาไนด์เกิดขึ้นกี่กรัมสมการยังไม่ได้ดุลงั้นดุลก่อนเลยลูกนะเพราะเคมีในปริมาณสารสัมพันธ์ลูกนะครับต้องอาศัยสมการที่ดุลเรียบร้อยแล้ว เอ็น เอ หนึ่งตัว เอ็น เอ สองตัวไม่เท่าดังนั้นเติมเลขสองลูก ซี เอ็น สองคู่นะครับนะได้สองเซต ซี เอ็น สองเซตเรียบร้อย copper ตัวหนึ่ง copper ตัวหนึ่งคาร์บอเนตเซตหนึ่งคาร์บอเนตเซตหนึ่งครบเรียบร้อยเติมเลขสองตัวเดียวลูกนะโจทย์บอกว่านะครับถ้าโซเดียมไซยาไนด์หกโมลจะทำให้เกิดคอปเปอร์ไซยาไนด์ขึ้นกี่กรัมลูกนะครับแปลว่าข้อนี้นี่คือตรงมากๆเลยถ้ามีความรู้ปริมาณสารสัมพันธ์ตอบได้แน่นอนไม่ยากไม่ซับซ้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณิตศาสตร์ก็ไม่เหียกด้วยอ่ะไปดูกันนะ สอง เอ็น เอ ซี เอ็น ลูกนะครับไปสัมพันธ์กับนะ ซี ยู ซี เอ็น ห้อยสองลูกนะโซเดียมไซยาไนด์จุดหกโมลในเคมีคุยไม่ลูกหน่วยโมลอืมคุย ใช้ได้เลยนะนะหารด้วยเลขดุลลูกนะครับคือเลขสองจะบังเอิญอัศจรรย์ใจเท่ากันกับนะคอปเปอร์ไซยาไนด์เลขดุลเป็นเลขหนึ่งนะครับอยากได้คอปเปอร์ไซยาไนด์เป็นเป็นกรัมลูกเปลี่ยนให้เป็นโมลหารด้วยมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลของ ซี สิบสอง บวก เอ็น สิบสี่ เป็น ยี่สิบหก สองก้อน สองเซตนะยี่สิบหก เป็น ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง บวกคอปเปอร์อีก หกสิบสามจุดห้า ห้าสิบสอง บวกกับอีก หกสิบสามจุดห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า เนาะ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า นะมวลโมเลกุลเป็น หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า อ่ะแค่นี้จบแล้วความรู้นะครับอยากรู้ว่าได้คอปเปอร์ไซยาไนด์กี่กรัมย้าย หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ขึ้นไปไปคูณ ไม่มีอะไรเลยนะครับนี่คือข้อสอบสสวทนั่นเป็นเหตุผลที่พี่ๆนะที่สอบจะบอกว่าข้อสอบเคมีสไตล์สสวทไม่ยากไม่เกินหลักสูตรก็ไม่ยากจริงๆสมการเดียวแล้วก็ไม่เกินหลักสูตรจริงๆนะครับแต่ว่านะโจทย์ข้อยาวๆมันถ่วงเวลาจึงทำให้หลายคนทำไม่ทันลูกอ่ะย้ายไปนะคุณบิ๊กเอาสองไปตัดจุดหกได้จุดสามจุดสามคูณมือได้เลยลูกนะจุดสามคูณมือได้เลยสาม ห้าสิบห้าทดหนึ่ง สาม ห้าสิบห้าเป็นสิบหกทดหนึ่ง สาม หนึ่ง สามเป็นสี่ สาม หนึ่งเป็นสามลูกนะครับทศนิยมสองตำแหน่งลูกตอบ สามสิบสี่จุดหกห้าลูกนะพอดีเป๊ะเลยนะตอบข้อข้อสามลูกนะตอบข้อสามนะถึงบอกว่าข้อสอบสสวทจริงๆแล้วไม่ยากจริงๆนะถ้าถามว่าพี่ๆวิเคราะห์ถูกไหมถูกนะไม่ยากจริงๆในแง่ของข้อสอบโดยภาพรวมออกมาไม่ซับซ้อนไม่ยากไม่เกินหลักสูตรตรงไปตรงมามีความรู้ทำได้แน่นอน